ครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่วัดจุฬามณีนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ Tonpim
เรามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณค่ะทำไมต้องมาวัดนี้คะพี่ต้น
ครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่วัดนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็ การสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เกิดจากนิมิตของหลวงพ่ออิฐนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสคนปัจจุบัน
อ่า
นะครับ องค์ปัจจุบัน
ค่ะ
ที่ท่านได้นิมิต แล้วก็ได้ขออนุญาตท้าวเวสสุวรรณนะครับ สร้างที่ตรงนี้แล้วก็มีคนมาขอโชคขอลาภ หรือขอ อะไรต่างๆ นานาเนี่ยได้ผลกันหลายคนเลย จนทำให้เกิดมีการที่มาแก้บนกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ที่อะไร
กุฏิหลวงพ่อเนื่องค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะเนี่ยตอนนี้เราบูชาดอกบัวแล้วก็ธูปเทียนละเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบหลวงพ่อเนื่องกันนะครับหลวงพ่อเนื่องเนี่ยเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับ อยู่ที่วัดจุฬามณีแห่งนี้นะครับ ซึ่งสมัยก่อนท่านถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ถือว่าได้รับความเคารพนับถือมาก เพราะว่าท่านมีเกี่ยวกับพวกคาถาอาคม หรือแม้กระทั่งเรื่องการหายตัวได้อะไรเงี้ยและที่สำคัญคือสรีระของท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยด้วยนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะขึ้นเข้าไปกราบสักการะท่านกัน
พุทธรูปที่สร้างใหม่ สร้างมาแล้วประมาณปี 5455 หรือเรียกว่าพระพุทธจุฬามณี ซึ่งเป็นพระประธานที่อยู่ในเจดีย์ที่กำลังดำเนินการสร้างอยู่
ครับ
ก็คือการขอพร อยู่ที่ตัวของท่านจะขอพรในด้านใดด้านหนึ่ง ขอให้ไหว้สักการะพระประธานในพระอุโบสถ 2ในการกราบสักการะก็คือไหว้สารีระสังขารหลวงปู่เนื่องหรือ ท่านพระครูโกวิทสมุทรคุณหรือปู่นะครับ ท่านก็ได้เกิดในวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2452 มรณภาพวันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2530 อายุ 79 ปี 9 เดือน 13 วัน 33 13 ปี 112 ปี โดยท่านเป็นคณาจารย์ลูกศิษย์หลวงปู่คง หลวงปู่แช่มพระอธิการป้อง และก็หลวงปู่ใจ นะครับ ท่านก็จะถือว่าเป็นแค่อย่างหนึ่งทุกวันที่ 15 เมษา จะส่งน้ำปีละ1ครั้งนะ ก็คือในการเปลี่ยนพระไตรหรือก่อนที่จะส่งน้ำ ต้องเป็นการทำบุญหรืออุทิศแล้วก็ส่งน้ำให้ครูบาอาจารย์ของท่านซะก่อน จึงจะส่งน้ำของท่านได้ แล้วศีรษะท่านหรือหน้าคอท่านจะหันหน้ามาหาเรายิ้มให้เรา แล้วมีเกศาขึ้นเล็บขึ้นปลายเท้าขึ้นนะครับ ตามที่ท่านได้เห็น ศาลาหลังนี้งบประมาณทั้งหมด 22 ล้าน ในการกราบสักการะปู่เนื่องขอให้ใจของคุณและมือของคุณศรัทธาไปด้วยกัน และคุณกลับไปจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน 1ขอเรื่องเมตตา 2ขอเรื่องโชคลาภ 3ใครมีโรคประจำตัวหรือสุขภาพไม่ดี ขอเรื่องสุขภาพ ใครอยากจะบนค้าขายที่ดินขอ ได้หรือการเดินทางของท่าน ขอได้หมดอยู่ที่ว่า อย่าขอเอื้อมมากแล้วเอื้อมไม่ถึงมันจะไม่สำเร็จขอสิ่งที่เอื้อมถึง แล้วการของ่ายๆ คุณคิดอะไรจากบ้านคุณขอสิ่งนั้น แล้วคุณได้ แต่ขอให้คุณศรัทธาก่อนที่คุณจะมา เชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อของท่าน ไม่ใช่ว่า อุ้ยหลวงพ่อเนื่องให้หวยแม่นกลับมาทุกหวยแล้วกลับไปโดน ไม่มีโชคลาภหาว่าปู่เนื่องไม่ให้หวย อยู่ที่ดวงแต่ละของท่านแต่ละวันนี้ตอนนี้ โรคระบาดนะตอนนี้ขอให้ท่านขอเรื่องเมตตาค้าขายแล้วก็เรื่องสุขภาพ ไปด้วย จุดตรงนี้นะ
ครับ
ก่อนจะเดินทางกลับก็ให้เข้ามาไหว้ปู่เนื่องไหว้พระอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มาโกยเงินโกยทองหรือเรียกว่าโกยเป็นเคส ก็คืออธิษฐานไว้แบบนี้นะอธิษฐานไว้ ให้มีกินให้มีใช้นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ ครบแบบนี้นะครับ ที่เข้ามาเดี๋ยวเรา
หลังจากเราไหว้สักการะหลวง พ่อเนื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ ในการไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ครับผม
โอเคเราก็ที่นี่มีให้
มีครบ
โอเคมีพร้อม
ไม่ต้องเตรียมมาเอง
มาซื้อได้เลยเนาะโอเคก็คือ
อ่าโอเคก็หลักๆมีอะไรบ้าง
หลักๆเลยเนี่ยเขาให้ไหว้ดอกกุหลาบ9ดอกนะคะ แล้วก็ธูปกุหลาบก็กุหลาบสีแดง
โอเค
นะคะกุหลาบสีแดงโอเคที่นี่จะเป็นเขาเรียกว่าพานดอกกุหลาบเนาะ
ครับ
พานละ50 บาทนะคะ
ครับผม
ซื้อถวายได้เลยสะดวกมาก
แล้วก็อันนี้ เป็นผลไม้นะครับ
โอเคผลไม้ใช่ค่ะโอเค
ครับผลไม้แต่ละอันนะครับก็มีความหมายแตกต่างกันไปเนาะเช่นสับปะรดยังไงคะ
สับปะรดเป็นผลไม้แห่งความโชคดีนะคะเรียกความโชคดีให้เข้ามาเนาะ
อ่า
ส่วนลูกพลับเนาะจะมีรากฐานที่มั่นคงแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยเนาะเป็นกล้วยหอมก็คือความมั่งมีความเจริญงอกงามการขอบุตรก็ได้นะคะโอเคค่ะ
อ่า